กิจกรรมทุกวันตอนไปโรงเรียนของเด็กๆนะครับ นี่แหละครับกิจกรรมตอนเช้าข้าวตังข้าวตังครับ ข้าวตังครับ ทำอะไร
กลาง
อร่อยไหม
อยู่น้ำ
เด็กหญิงพิมพ์รักทำอะไร
พี่โก้
อิ่มยัง
ลอง
มิ่งขวัญทำอะไร
จะกินอะไรแบบพี่หมู
โอ้ย
เอาอยู่น้ำ
เอาหิวน้ำไม่ปาน เปิดน้ำให้ดูหน่อย
ไม่อยากเอาน้ำนี้
น้ำอยู่ข้างหลังเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วไปกินน้ำของหนู มิ่งขวัญอิ่มยัง
ตอนนี้อิ่ม
อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวจะอะไร
อ้วน
กินได้อิ่มยัง
กินแล้ว
อาจารย์
ทั้งหมดนี้ก็คือ AC Business Class จากเสียมเรียบกัมพูชา วันนี้ผมและทีมงานลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
โอ้ย หน้าที่ผมขับรถพาลูกไปโรงเรียนทุกวัน แล้วก็ไปขายของขอให้ขายของดีๆนะครับวันนี้ วันที่ นี่วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่11วันนี้สอบวันแรกของเจ้านะครับ ของข้าวขวัญข้าวขวัญทำอะไรครับอ้าว ทำไมกระเด็นมาอยู่ข้างหน้าล่ะ รถติดทุกวัน เอาตังกินยัง หันหน้ามานี่ไง เอาตัง หันหน้ามาหาพ่อดิ หน้าไปโดนอะไรตุ่มตุ่มตุ่ม บ๊ายบาย ไปถึงโรงเรียนแล้วติดยาวมาก เอามาตอนบอสโก
แม่เตรียมตัว
บ๊ายบาย